เดี๋ยวจะรู้จะกลัวหรือว่า
คนทำเข้าท่า
ฮะคนทำเขาเก่งนะอีกตัวหนึ่งบีมเขาบอกไม่ให้ติดเอาไปเล่นเฉย
เอาไปเล่นเฉยแม่กะว่าไปติดห้องตรงนู้นด้วย
ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่บีจะมาทำอะไรครับ
นี่แม่บีสั่งซื้อนกมา
นกอะไรอ่ะ
นกเหยี่ยว
นกอินทรี
เหยี่ยวหรืออินทรี
อินทรี
บีมบอกอินทรีแต่แม่ที่แม่กดเขาบอกว่ามันนกเหยี่ยวอ่ะ
นกเหยี่ยวคือซื้อมาทำอะไรครับอันนี้
อินทรี
เอามาไว้ไล่นก
มาแกะกันแกะออกมาดูก่อนแม่บีว่ามันเป็นอย่างไรครับตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ซื้อมาตัวละ
ตัวละ49 บาท
49 บาทต้องใส่ถ่านด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองใส่ถ่านกัน
เหยี่ยวหรืออินทรีก็เหมือนนะ
อ่ะดึงปีกให้กลางแบบนี้อ่ะ อันนี้เปิดสวิตช์แล้ว
ใช่ แล้วก็จะบินอย่างเงี้ย
โอ้ แต่เหมือนนะทำเหมือนนะ
เปิด ดิ
โอ้ยแรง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 อันนี้ถ่านไหมถ่านไหม อ๋อเขาบินอยู่ที่ละบี
ใช่
มันไม่ได้แกว่งไปแกว่งมาแล้วแต่คือมันเหมือนแบบนกขยับนกขยับนกลอยอยู่ที่อ่ะแล้วนกตัวเล็กๆมันก็กลัว
มันนึกว่านกแบบนกเหยี่ยวไงกลัวโดนจิก
กลัวเยี่ยวกลัวเยี่ยว เยี่ยวเนี่ยล่าสัตว์เป็นอาหารนะ
กลัวโดนจิกเหรอ
แม่บีนั่นไง เห็นนกกระจอกตรงพุ่มไม้ปะ เดี๋ยวเราเอาเหยี่ยวเนี่ยไปวางตรงสนามหญ้าดูซิว่านกกระจอกตัวเล็กๆอ่ะจะกลับมาอีกไหมอ่ะให้แม่บีไป เนี่ยตรงพุ่มไม้เนี่ยชอบอยู่กัน แม่บีไปวางดูดิว่านกกระจอกจะกลัวว่าทดสอบก่อนเนี่ยเห็นบ้านนกกระจอกเต็มเลยตรงต้นไม้นะ เนี่ยเกาะตรงต้นไม้เต็มเลยนะ เราถอยห่างก่อนดูดิจะได้ผลมาเดี๋ยวป๋าจะใช้วิธีการซูมกล้องนะ
เหมือนแบบเขา
บีเป็นไงปฏิกิริยา
มามองแบบมองแบบบินมาโฉบดูว่า
เอ้ยนกจริงเปล่านกอ๋อแม่บีบอกว่านกมาสังเกตพฤติกรรมครับว่าเฮ้ยอันนี้มันนกจริงเปล่ามันอันตรายมันจะทำร้ายพวกเราไหมใช่ป่ะ อาจจะได้ผลเหมือนกันนะบี
เขาไม่เข้าใกล้เขาไม่เข้าใกล้เขาอยู่ห่างๆเหมือนนกเนี่ยเขาเรียกส่งเสียงกันว่าศัตรูมา
ไม่เข้าใกล้เลย มันมีเสียงนะบีนะ เขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่าอะไรสื่อสารสื่อสาร
ใช่เนี่ยสังเกตเห็นปะ นกบินมาจุ๊ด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 แล้วเขาทำเสียงกันใหญ่เลยอะ
ผมไม่มาจริงกันเนาะ
นกกระจอกเขาร้องกันเสียงดังเลย
จะปล่อยนั้นบินโฉบไอ้นั้นบินโฉบไปเลยอะ
บินมาดูบินมาดู
เขาไปสำรวจอยู่ต้นไม้ต้นนั้นบี
ใช่
เห็นปะ
เกาะเต็มเลยอะ
มาดูว่าคืออะไร
นั่น
ไปปะไปปะ
บินหนีบินหนีบินเข้ามาแล้วก็บินหนีออก
บินเข้านาแล้วก็บินไป
ได้ผล
ได้ผลได้ผล
แรกๆอาจจะกลัวแต่ไม่รู้นานๆจะกลัว
บีมชอบเหรอ มันไม่ใช่ของเล่นนะอันนี้มันเป็นของไว้ใช้ในบ้าน
เอามาเป็นของเล่นได้
นี่ไปให้แม่เบียร์ออกมาแล้วเดี๋ยวป้าบาสจะไปผูกไว้บนบ้านอ่ะตอนนี้เรามาที่ห้องนอนข้างบนนะครับเราจะติดไว้ที่ระเบียง
ติดไว้ตรงไหนดี
นี่
ไปตรงเนี้ย
แต่ก่อนจะติด ป้าบาสอยากจะบอกว่านกตรงสนามหญ้าเมื่อกี้
ไปหมดเลย
ไม่มีตัวไหนอยู่เลยอะ
ถ้าเกิดมันร่วงลงมา
ไปหมดเลยอะ เนี่ยที่มันอยู่ตรงต้นไม้มันบินไปหมดเลยอะ
ถ้าเกิดมันร่วงลงมาล่ะ
ไม่ร่วงหรอก
อ่ะแม่บีติดตรงไหนครับ
เนี่ยเขาชอบมาเกาะตามตรงเนี้ย
อ๋อมีขี้นกใช่ไหม
เนี่ยเต็มเลย
พอแม่บีเขาขึ้นมาทำความสะอาด ไม่รู้จะอยู่ป่ะนะเพราะกาวที่เขาให้มาเป็นกาวสองหน้า เป็นไง อ่ะเปิดสิเป็นไง
เหมือนจริงเลย
เหมือนไหมเหมือนไหม เฮ้ย บีดูว่ามันแน่นไหมมีทีท่าจะล้วงไหมกาวอะ
ไม่น่าจะร่วงนะเอาใบกดแล้วไม่ใช่เหรอ
กดแล้ว
เนี่ยเห็นปะเขาก็บิน
อ๋อบินวนเหมือนกันเนี่ย
เพราะว่าเส้นเอ็นเขาก็หมุน
โอ้พอห้อยสูงๆมันวนอะมันโดนลมด้วยเปล่าเฮ้ยเหมือนเลย
เดี๋ยวจะรู้จะกลัวหรือว่า
คนทำเข้าท่า
ฮะคนทำเขาเก่งนะอีกตัวหนึ่งบีมเขาบอกไม่ให้ติดเอาไปเล่นเฉย
เอาไปเล่นเฉยแม่กะว่าไปติดท้องงูด้วยเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ เอ้า
บินแรง
โอ้บินแรงไป
บนหน้าต่าง
แม่ครับแม่กะว่าไปติดห้องตรงนู้นใช่ไหม
แล้ว บาสไม่รู้ว่ารัศมีมันกว้างขนาดนี้ไม่งั้นจะขยับออกมาข้างนอกหน่อย
ตรงนี้ใช่ไหม
แม่กะว่าจะไปติดห้องตรงนู้นใช่ปะ
เออขยับมาขอบนอก นี่ถ่ายจากข้างในห้อง
เหมือน
เหมือนอันนี้ยอมรับว่าเหมือน นกไม่กล้ามาเลยอ่ะไปหมดเลยอ่ะ
ป๊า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 
โอ้ เขาท่า
เชือกมันใส่นก
ใช่ใช่เอ็นมันใส่เอ็นมันใส่นกไม่รู้
อ่ะ เชือกมันใส่นกก็เลย
อ๋อเนอะเมื่อกี้บินมาเราก็ไปเลยอ่ะบีม
นกก็เลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นขนาดนั้นมันก็ยังมองไม่ค่อยเห็น
นกกระจอกอ่ะ ใช่ใช่อ่ะที่ป้าบ้าสังเกตอ่ะน่าจะได้ผลนะ พอนกไปหมดเลยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ โอ้ยเอามาใกล้ป่าทำไมล่ะ
เด็กยึดนกไปแล้ว
เดี๋ยว ค่อยมาดูความคืบหน้าว่าจะมีขี้นกไหม
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.